เลือกตั้งเป็นหน้าที่เลือกคนดีเข้าสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างอยู่ในเขตเลือกตั้งที่สามอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีโดยต้องเป็นผู้ที่มีสำเนาทะเบียนบ้านอยู่ในเขตตำบลหนองบัวเทศบาลแก่งเสือเต้นตำบลห้วยขุนรามตำบลน้ำสุดและตำบลมะนาวหวานออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่เลือกคนที่ชอบกาคนที่ใช่ได้เพียงหมายเลขเดียวเท่านั้นอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีโดยพร้อมเพรียงกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่เพียงหมายเลขเดียวเท่านั้น
ไปเลือกตั้ง